สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ What New SolidCAM 2023 นะครับ ในวิดีโอนี้เรายังอยู่ในเงื่อนไขตัวเดิมนะครับ ก็คือตัว Edge Deburring Recognition ก็คือการ chamfer ขอบงานนั่นเอง ทีนี้นะครับในฟีเจอร์ตัวนี้นะครับ มันจะเพิ่มตัว Limit Angle of Recognition เข้ามาให้เราแต่ก่อนอื่นเรามาดูในเงื่อนไขตัวแรกก่อนนะครับ ของเดิมนะเวลาเราเลือกขอบนะครับ หรือว่าเลือกตัวโมเดลเนี่ยโปรแกรมมันจะจับให้ทุกขอบของตัวชิ้นงานในการ chamfer นะครับ จับทั้งขอบที่มี chamfer และขอบไม่มี chamfer ทีนี้ทำให้การ control ค่อนข้างยากนะครับ บางอย่างเราไม่อยากจะให้ตัวโปรแกรม chamfer นั่นเอง ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวเวอร์ชัน2023 อันนี้ผมจะทำการ save Copy มาเลย อันดับแรกเลยเราไปเลือกที่ Geometry ใน Geometry นะครับ ในเวอร์ชัน2023 เนี่ยมันจะมีตัว option ตัวนี้เพิ่มเข้ามาก็คือตัว Limit Angle of Recognition อันนี้เราก็ใส่องศาเข้าไปครับว่าองศาที่เราสร้าง chamfer มานะครับ เป็นองศาเท่าไหร่ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะไปกดที่ตัวโมเดลเลย โปรแกรมก็จะทำการนะครับไฟล์หาตำแหน่งที่มี chamfer เท่านั้นนะครับ ขอบไหนที่ไม่มี chamfer นะ โปรแกรมจะไม่สร้างเส้นหรือสร้าง chain ให้ ต่อมาในส่วนของ tool นะครับ ก็จะเลือกเป็น tool ตัว chamfer mill เอาเข้ามา ในส่วนของ level อันนี้ก็ปรับเป็น auto ไปเลยครับ ก็คือผิวที่ผิวศูนย์นะครับในการ chamfer ในเทคโนโลยีนะครับ อันนี้ตัว Contact ตัว Cutting Diameter อันนี้ก็ตั้งไว้เป็น 2 มิลหลังจากนั้นก็มา save Calculate ดู line toolpath ตัวโปรแกรมนะครับก็จะทำการสร้าง line toolpath เฉพาะขอบงานที่มี chamfer เท่านั้น ขอบไหนนะครับที่ไม่มี chamfer โปรแกรมก็จะไม่ทำการสร้าง line toolpath แล้วก็วิ่งเข้าไปทำการตัดเฉือนให้นะครับ